เต็นท์กรรณพงศ์ เทพโป๊กเกอร์ไทย ผู้พิชิตเงินร้อยล้าน สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่โคตรจะพีค เรื่องราวของผู้ชายไทยคนหนึ่ง ที่เปลี่ยนจากนักธุรกิจธรรมดาธรรมดา กลายเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจในวงการโป๊กเกอร์ระดับโลก ผู้ชายที่คนทั้งวงการต้องหันมามอง แล้วถามว่า ไอ้หมอนี่มันเป็นใครวะ ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกอณูของพี่เต็นท์กรรณพงศ์เกษมสุวรรณชายผู้พิชิตเงินรางวัลกว่า 100 ล้านบาทในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เดียว 105 ล้านบาท คุณฟังไม่ผิด เงินจำนวนนี้คนส่วนใหญ่ทำงานทั้งชีวิตยังหาไม่ได้เลย แต่ผู้ชายคนนี้ใช้เวลาไม่กี่วันคว้ามันมาครองได้ด้วยการเล่นไพ่ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่านี่คือเรื่องของโชคชะตา ฟ้าประทานหรือการพนัน เพราะถ้าคุณคิดแบบนั้น คุณคิดผิดมหันต์เรื่องราวของพี่เต็นท์มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ มันคือเรื่องของสมอง วินัย การทำงานหนักแบบบ้าคลั่ง และหัวใจที่นิ่งอย่างกับมหาสมุทร 1. พี่เต็นท์คือใครวะ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับสำรับไพ่ในมือนะครับ เขาไม่ได้โตในคาสิโนที่เวกัส แต่เขาคือคนไทยแบบเราๆนี่แหละครับ จบการศึกษา มีธุรกิจส่วนตัว ชีวิตก็เหมือนกับผู้ชายวัยทำงานทั่วไป ที่ต้องดีลกับลูกค้า พนักงาน ปัญหาจุกจิกในแต่ละวัน ลองนึกภาพตามนะ เช้ามาตื่นไปทำงาน ฝ่ารถติด ประชุม เคลียร์เอกสาร ตกเย็นกลับบ้าน วนลูปไปเรื่อยๆ มันคือชีวิตที่มั่นคง มันคือชีวิตที่คนส่วนใหญ่ใฝ่ฝันถึง แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไป มันมีpassion อะไรบางอย่างที่รอวันถูกจุดประกายอยู่ หลายคนอาจจะมองว่าโป๊กเกอร์คือการพนัน แต่สำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่ง มันคือกีฬาที่ใช้สมอง มันคือศิลปะแห่งการตัดสินใจภายใต้ความกดดัน มันคือสงครามจิตวิทยาที่วัดกันด้วยชิปไม่กี่กองตรงหน้า และสำหรับพี่เต็นท์ประตูสู่โลกใบนี้ มันกำลังจะเปิดออก แบบที่เขาเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อน
2. จุดเริ่มต้นสู่โลกโป๊กเกอร์ ทุกเรื่องราวมันมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ จุดที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลสำหรับพี่เต็นท์มันอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนในหนัง ที่แบบไปติดหนี้มาเฟีย แล้วต้องมาเล่นโป๊กเกอร์ใช้หนี้อะไรแบบนั้น เรื่องของเรื่องมันเรียบง่ายกว่านั้นมาก มันเริ่มมาจากการได้รู้จักเกมนี้ผ่านเพื่อนฝูง จากการเล่นกันขำๆสนุกๆในกลุ่ม ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนเคยผ่านจุดนี้มานะ ตั้งวงเล่นกับเพื่อน กินเบียร์ไป เล่นไป แซวกันไป มันคือช่วงเวลาดีๆ ใช่ปะแต่สำหรับพี่เต็นมันมีอะไรบางอย่างในเกมนี้ที่มันคลิกกับเขาอย่างจัง มันไม่ใช่แค่เรื่องของดวงว่าไพ่ในมือจะดีหรือไม่ดี แต่มันคือการอ่านคนทำไมคนนี้ลงเงินหนัก เขากำลังบลัฟหรือว่าเขามีไพ่เทพจริง ๆ การคำนวณ ความน่าจะเป็นที่จะได้ไพ่ที่ต้องการคือเท่าไหร่ การลงเงินตอนนี้มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงไหม การควบคุมอารมณ์ ตอนที่ไพ่ดีก็ต้องนิ่ง ไม่ดีใจออกนอกหน้า ตอนที่โดนโกงด้วยไพ่ใบสุดท้าย Bad Beat ก็ต้องไม่หัวร้อนจนเล่นเสียแผน เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของดวง มันคือศาสตร์และศิลป์ชัดๆ จากที่เล่นสนุกสนุกกับเพื่อน พี่เต็นก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย เกมนี้มันลึกว่ะ มันมีอะไรให้ศึกษาอีกเยอะมาก เขาเริ่มดูการแข่งขันโป๊กเกอร์ระดับโลกผ่าน YouTube เริ่มเห็นผู้เล่นระดับตำนานอย่างฟิลไอวี่ เจสันคูน ทอมดวาน เขาเห็นคนพวกนี้ทำเงินเป็นล้านล้านเหรียญ ไม่ใช่การแทงมั่วๆ แต่จากการตัดสินใจที่เฉียบคม การบลัฟที่เหนือชั้น และการอ่านเกมที่ทะลุปรุโปร่ง วินาทีนั้นแหละครับ เหมือนมีคนมาจุดไฟในใจของพี่เต็นเขาไม่ได้มองว่ามันคือการพนันอีกต่อไป เขามองว่ามันคือเส้นทาง เส้นทางสู่การเป็นมืออาชีพ และเมื่อเขาตัดสินใจแล้ว เขาก็ไม่ได้ทำมันเล่นๆ เขา all in กับมันครับ
3. สู่เส้นทางมืออาชีพที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ พี่เต็นไม่ได้อยู่ดีๆ ก็เดินเข้าไปแข่งแล้วชนะเลยนะครับ เขาใช้เวลาหลายปีในการศึกษาอย่างจริงจัง คุณนึกภาพตามผมนะ การเรียนรู้ทฤษฎี เขาไม่ได้พึ่งสัญชาตญาณอย่างเดียว เขาศึกษาทฤษฎีที่เรียกว่า GTO Game Theory Optimal อธิบายง่ายๆ GTO มันคือการเล่นโป๊กเกอร์ที่อิงตามหลักคณิตศาสตร์และสถิติขั้นสูง มันคือการเล่นแบบสมดุลที่สุดที่คู่ต่อสู้จะเอาเปรียบเราได้ยากมากๆ มันไม่ใช่การท่องจำนะเว้ย แต่มันคือการทำความเข้าใจหลักการ ว่าในสถานการณ์แบบนี้ เราควรจะลงเงิน bet เราควรจะแค่ตาม call หรือเราควรจะหมอบด้วยความถี่เท่าไหร่ มันคือการเปลี่ยนจากความรู้สึกเป็นคณิตศาสตร์ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรยากและโคตรน่าเบื่อ คนที่ทำได้ต้องมีวินัยสูงมากๆ การวิเคราะห์ตัวเองและคู่แข่ง พี่เต็นใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Solver ในการวิเคราะห์การเล่นของตัวเอง คือทุกครั้งที่เขาเล่นจบ เขาจะเอามือ hand ที่เขาเล่นพลาด หรือมือที่เขาสงสัย กลับมานั่งวิเคราะห์เป็นชั่วโมงว่า ณจุดนั้นการตัดสินใจที่ดีที่สุดตามหลัก GTO คืออะไร ทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนั้น ครั้งหน้าจะทำให้ดีขึ้นได้ยังไง มันคือการเปลี่ยนจากความรู้สึกเป็นคณิตศาสตร์ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรยากและโคตรน่าเบื่อ คนที่ทำได้ต้องมีวินัยสูงมากๆ การวิเคราะห์ตัวเองและคู่แข่ง พี่เต็นใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Solver ในการวิเคราะห์การเล่นของตัวเอง คือทุกครั้งที่เขาเล่นจบ เขาจะเอามือ hand ที่เขาเล่นพลาด หรือมือที่เขาสงสัย กลับมานั่งวิเคราะห์เป็นชั่วโมงชั่วโมงว่า ณจุดนั้นการตัดสินใจที่ดีที่สุดตามหลัก GTO คืออะไร ทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนั้น ครั้งหน้าจะทำให้ดีขึ้นได้ยังไง หัวใจมันต้องนิ่งขนาดไหนครับ คิดดู นอกจากออนไลน์แล้ว เขาก็บินไปแข่งทัวร์นาเมนต์เล็กๆ น้อยๆ ในต่างประเทศ สะสมประสบการณ์ เรียนรู้ที่จะเล่นแบบ live poker ที่ต้องเจอหน้าคู่ต่อสู้จริง ๆ ต้องควบคุม poker face ของตัวเอง และต้องอ่านภาษากายของคนอื่นให้ออก ทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ย มันคือการเดินทางที่ยาวนาน โดดเดี่ยว และต้องใช้ความอดทนขั้นสูง มันคือรากฐานของความสำเร็จทั้งหมดที่กำลังจะตามมา 4. ดาวดวงใหม่แห่งวงการโป๊กเกอร์เอเชีย หลังจากที่เรียนรู้มานานหลายปี ชื่อของกรรณพงศ์เกษมสุวรรณก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการโป๊กเกอร์เอเชีย เขาไม่ใช่ผู้เล่น no name อีกต่อไป เขาเริ่มคว้าแชมป์ เริ่มได้เงินรางวัลเป็นกอบเป็นกำ โปรหลายคนเริ่มพูดถึงเขา ไอ้หนุ่มจากไทยคนนี้มันเล่นดีว่ะ มันเล่นสไตล์ aggressive มันกล้าได้กล้าเสีย มันอ่านเกมขาด สไตล์การเล่นของพี่เต็นที่คนพูดถึงกันมากคือ loose aggressive หรือ LAG อธิบายง่ายๆ คือ เขาเป็นผู้เล่นที่บู๊แหลกครับ เขาไม่รอแค่ไพ่สวยๆ แล้วค่อยเล่น แต่เขาจะเข้าไปมีส่วนร่วมในเกมบ่อยๆ ใช้ความดุดันในการกดดันคู่ต่อสู้ทำให้คนอื่นเล่นด้วยความอึดอัด เดาทางยากว่าในมือเขามีไพ่อะไรกันแน่กำลังบลัฟหรือมีของจริง ซึ่งการจะเล่นสไตล์นี้ได้ คุณต้องเก่งจริง ต้องเข้าใจพื้นฐาน GTO อย่างแน่นปึก และต้องอ่านคนขาดมากๆ ไม่งั้นมันจะกลายการเล่นแบบบ้าบิ่น ที่จะพาคุณเจ๊งได้อย่างรวดเร็ว แต่พี่เต็นท์ทำได้ เขาผสมผสานความรู้จาก GTO เข้ากับสัญชาตญาณในการอ่านคน จนกลายเป็นสไตล์เฉพาะตัวที่น่ากลัวมากๆ และเมื่อเขาพร้อม เขาก็ตัดสินใจก้าวไปสู่เวทีที่ใหญ่ที่สุด โหดที่สุด และมีเงินรางวัลสูงที่สุดในโลก เวทีที่เต็มไปด้วยอสูรกายแห่งวงการโป๊กเกอร์ เวทีที่เรียกว่า Triton Super High Roller Series
5. สู่สมรภูมิระดับโลก Triton Series ถ้าวงการโป๊กเกอร์คือ UFC รายการ Triton ก็คือศึกชิงแชมป์โลกรุ่น Heavyweight ครับ ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับมือสมัครเล่น ค่าสมัคร Buy In ในแต่ละทัวร์นาเมนต์เริ่มต้นที่หลักล้านบาท ไปจนถึงหลายสิบล้านบาท หมายความว่าไง หมายความว่าคนที่มาเล่นที่นี่ 1. คือต้องรวยมาก และ 2. คือต้องเก่งชิบหาย เพราะไม่มีใครโง่เอาเงินหลายล้านบาทมาโยนทิ้งเล่น ๆ แน่นอน ผู้เล่นที่นี่คือระดับท็อป 100 ของโลก คือตำนานที่ยังมีลมหายใจ คนที่เราเคยเห็นแค่ใน YouTube อย่างเจสันคูน สตีเฟนชิดวิก ฟิลไอวี่ มันเหมือนกับเราเป็นนักบอลไทย แล้วอยู่ดีๆ ก็ได้ลงไปเล่นในสนามเดียวกับเมสซี่ โรนัลโด เอ็มบัปเป้ พร้อมกันทุกคน คุณคิดดูดิว่าความกดดันมันจะมหาศาลขนาดไหน แต่พี่เต็นผู้ชายจากประเทศไทย เขาไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อไปเอาประสบการณ์ เขาไปที่นั่นเพื่อชนะครับ
6. วินาทีสร้างประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2023 ที่ไซปรัส ในรายการ Triton Super High Roller Series Event H1 25,000 ดอลลาร์ NLH 8 Handed ค่าสมัคร 25,000 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 900,000 บาท แค่ค่าสมัครนะเว้ย มีผู้เล่นระดับพระกาฬลงแข่งทั้งหมด 158 คน ทำให้เงินรางวัลรวมพุ่งไปสูงถึงเกือบ 4 ล้านดอลลาร์ พี่เต็นฝ่าฟันผู้เล่นระดับโลกมาทีละคน ทีละคน จนกระทั่งเขาสามารถผ่านเข้ามาถึงโต๊ะสุดท้ายหรือ Final Table ที่มี 9 คนสุดท้ายได้สำเร็จ แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ได้เงินรางวัลการันตีแล้วอย่างน้อยๆ 3-4 ล้านบาท เป็นผมนะ ผมดีใจน้ำตาไหลแล้ว แต่สำหรับพี่เต็นเป้าหมายของเขามีเพียงหนึ่งเดียว คือแชมป์ บนโต๊ะสุดท้ายไม่มีหมูให้เชือดนะครับ มีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้น แต่พี่เต็นก็ยังคงเล่นในสไตล์ของตัวเอง ดุดัน ไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีใครหน้าไหนทั้งนั้น เขาค่อยๆ เขี่ยผู้เล่นคนอื่นตกรอบไปทีละคน จนกระทั่งเหลือแค่สองคนสุดท้ายที่เรียกว่า Heads Up เป็นการดวลกันตัวต่อตัวเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์และเงินรางวัลกว่า 30 ล้านบาท สถานการณ์ตอนนั้นชิปของพี่เต็นน้อยกว่าคู่ต่อสู้เล็กน้อย ความกดดันทั้งหมดของทัวร์นาเมนต์มารวมอยู่ที่ตรงนี้แล้ว และแล้วก็มาถึงมือตัดสิน The Final Hand คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายลงเงินก่อน พี่เต็นมองหน้าแล้วตัดสินใจ all in เขาผลักชิปทั้งหมดที่มีเข้าไปกลางโต๊ะ เป็นการเดิมพันด้วยชีวิตในทัวร์นาเมนต์นี้ เป็นการบอกคู่ต่อสู้ว่า ถ้าคุณจะชนะผม คุณต้องผ่านผมในมือนี้ไปให้ได้ คู่ต่อสู้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เขาใช้เวลาคิดอยู่นาน แล้วสุดท้ายเขาตัดสินใจ call ทั้งสองคนเปิดไพ่ พี่เต็นถือ Ace King ไพ่ที่ดีมากๆสำหรับการเล่น Heads Up ส่วนคู่ต่อสู้ถือนายเก้าซึ่งเป็นรองพี่เต็นอยู่ โอกาสชนะของพี่เต็นสูงถึง 70%แต่ในโลกของโป๊กเกอร์อะไรก็เกิดขึ้นได้ dealer เริ่มเปิดไพ่กองกลาง 3 ใบแรก The Flop ไพ่3ใบแรกออกมาไม่มีใครได้อะไร พี่เต็นยังคงนำอยู่ ไพ่ใบที่ 4 The Turn ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เหลือไพ่ใบสุดท้าย The River ใบเดียวที่จะตัดสินทุกอย่าง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด แชมป์จะเป็นของคนไทย และไพ่ใบสุดท้ายคือ Jack of Hearts พี่เต็นทำได้ เขากลายเป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่คว้าแชมป์รายการ Triton Super High Roller Series ได้สำเร็จ คว้าเงินรางวัลไปกว่า 825,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 30 ล้านบาท นี่คือโมเมนต์ที่เปลี่ยนทุกอย่าง มันคือการประกาศให้ทั้งโลกรู้ว่า คนไทยก็เป็นแชมป์โลกได้ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม 7. ร่างเทพจุติ พิชิตเงินร้อยล้าน หลังจากคว้าแชมป์แรก พี่เต็นก็เหมือนได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง ความมั่นใจ ประสบการณ์ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวขึ้นไปอีกระดับ เขาเดินทางไปแข่งทั่วโลก และก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง และแล้วก็มาถึงปี 2024 ที่เกาะเชจูประเทศเกาหลีใต้ในรายการไทรตันที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ครั้งนี้พี่เต็นไม่ได้ลงแค่รายการเดียวนะครับ เขาลงเล่นหลายรายการ และผลงานของเขามันเกินคำว่าสุดยอดไปแล้ว มันคือระดับร่างเทพครับ Event 1 15K NLH ได้อันดับ 3 รับเงินรางวัลไป 221,000 ดอลลาร์ ประมาณ 8 ล้านบาท Event 5 40K Mystery Bounty ได้อันดับ 3 อีกแล้ว รับไปอีก 416,000 ดอลลาร์ ประมาณ 15 ล้านบาท Event 7 50K NLH 7 Handed เข้า Final Table อีก ได้อันดับ 6 รับไป 252,000 ดอลลาร์ ประมาณ 9 ล้านบาท แค่ 3 รายการนี้เขากวาดเงินไปแล้วเกือบเกือบ 30 ล้านบาท บ้าไปแล้ว นี่มันฟอร์มของคนที่เก่งที่สุดในโลกชัดๆ แต่ไฮไลท์ที่แท้จริงมันอยู่ที่รายการ Main Event ซึ่งเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของซีรีส์นั้น 100,000 ดอลลาร์ NLH Main Event ค่าสมัคร 100,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3.7 ล้านบาท และคุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ใช่แล้วครับ พี่เต็นท์ กรรณพงศ์ เกษมสุวรรณเข้าสู่ Final Table อีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่มันไม่ใช่เรื่องของโชคแล้วนะครับ การเข้า Final Table ในรายการระดับ Super High Roller ได้ 4 รายการติดกันในซีรีส์เดียว มันคือฝีมือล้วนๆ มันคือสิ่งที่พิสูจน์ว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกณวินาทีนั้น แม้ว่าใน Main Event เขาจะจบที่อันดับ 4 แต่นั่นก็ทำให้เขาได้รับเงินรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาณตอนนั้น 1,140,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 42 ล้านบาท รวมกับรายการอื่น ๆ ในซีรีส์นี้ทำให้พี่เต็นท์กวาดเงินรางวัลจากเกาะเชจูเพียงที่เดียวไปได้มากกว่า 100 ล้านบาท สุดยอด ผมไม่มีคำอื่นจะพูดจริง ๆ ผู้ชายคนนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการโป๊กเกอร์ไทยไปตลอดกาล 8. มรดกและแรงบันดาลใจ เรื่องราวของพี่เต็นท์มันให้อะไรกับเรามากกว่าแค่ความตื่นเต้น 1. มันทลายกำแพงความเชื่อที่ว่า คนไทยทำไม่ได้ เรามักจะถูกปลูกฝังมาว่า เราสู้ฝรั่งไม่ได้ เราเก่งได้แค่ในระดับภูมิภาค แต่พี่เต้นได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหน ถ้าคุณมีความมุ่งมั่น ความทุ่มเท และการทำงานหนักที่มากพอ คุณก็สามารถไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกได้ 2. มันเปลี่ยนมุมมองที่คนมีต่อโป๊กเกอร์ จากที่เคยมองว่าเป็นแค่การพนัน เรื่องราวของพี่เต็นท์ทำให้คนเริ่มหันมามองว่ามันคือ Mind Sport คือกีฬาที่ต้องใช้สมอง การวางแผน และจิตวิทยา เหมือนกับหมากรุก เหมือนกับ e-sport มันคือการแข่งขันที่วัดกันด้วยฝีมือ ไม่ใช่ดวง 3. และสำคัญที่สุด มันคือแรงบันดาลใจ เรื่องราวของเขาคือบทพิสูจน์ของคำว่า the grind เบื้องหลังเงินร้อยล้าน คือชั่วโมงนับไม่ถ้วนของการศึกษา คือความพ่ายแพ้นับครั้งไม่ถ้วนที่เขาไม่เคยยอมแพ้ คือวินัยเหล็กที่ควบคุมทั้งการเล่นและการใช้ชีวิต มันสอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าคุณจะฝันอยากเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นนักโป๊กเกอร์ นักธุรกิจ ศิลปิน หรือนักกีฬา มันไม่มีทางลัด คุณต้องรักในสิ่งที่คุณทำ คุณต้องพร้อมที่จะทำงานหนักกว่าคนอื่น คุณต้องพร้อมที่จะล้มแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ พี่เต็นท์ กรรณพงศ์ไม่ได้ชนะเพราะเขาโชคดี เขาชนะเพราะเขาคู่ควรที่จะชนะ ทุกวันนี้พี่เต็นท์ กรรณพงศ์ก็ยังคงเดินทางแข่งขันโป๊กเกอร์ในระดับสูงสุดต่อไป เขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทุกคนในวงการให้ความเคารพและยำเกรง และเขาก็ได้กลายเป็นไอดอล เป็นฮีโร่ของผู้เล่นโป๊กเกอร์ชาวไทยรุ่นใหม่ๆ อีกนับไม่ถ้วน ผมหวังว่าเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ จะเป็นเหมือนเชื้อไฟเล็กๆ ที่จุดประกายอะไรบางอย่างในใจของเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร ขอแค่คุณมีความเชื่อมั่น และลงมือทำมันอย่างสุดหัวใจ ผมเชื่อว่าวันหนึ่ง คุณก็จะสามารถสร้างโมเมนต์ในแบบฉบับของตัวเองได้อย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ มันๆ และสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้อีก แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องราวของเทพเต็นท์คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ